สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2565 นะครับ อัปเดตอากาศกันครับพี่น้องในเช้าวันนี้ โดยที่สภาวะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเรายังคงอยู่ภายใต้เงื่อนไขเขตร้อนชื้นฮะ หรือที่เราเรียกว่าเขตมรสุมนั่นเองฮะ ที่มีกระแสลมเป็น four-man control ทิศทางความเป็นไปฮะ ความเป็นไปของสภาวะอากาศเนี่ยฮะเป็นหลักใหญ่ 60% เลยทีเดียวนะครับพี่น้องที่เราอยู่กันนะต้องอาศัยสายลมนะฮะ ทำให้การพยากรณ์อากาศแปรเปลี่ยนคาดเคลื่อนอยู่เป็นประจำอยู่ล่ำไปนะฮะ ไม่ใช่พยากรณ์โดยอาศัยการเคลื่อนของมวลอากาศอย่างเดียวเหมือนกับเขตอบอุ่นหรือเขตหนาวที่อยู่เลยเส้นละติจูดที่ 30 องศาขึ้นไปเห็นไหมครับตามภาพตามลูกศรสีขาวนะพี่น้อง ผมก็ขอยืนยันกับทุกท่านอีกสักครั้งนะฮะซึ่งหากได้ติดตามช่องนี้กันมาตลอดก็คงได้ประจักษ์กันไปบ้างแล้วนะฮะโดยวันนี้ก็อีกเช่นกันนะฮะที่ทรงลมคู่ขนาน บนล่างได้สร้างเหตุให้อากาศแปรเปลี่ยนไปได้ตามทิศทางการพัดของเขาฮะ โดยอาจมีฝนในพื้นที่จังหวัดรอบอ่าวไทยในทุกภาคและก็ทำให้ความกดอากาศในระดับความเย็นในพื้นที่เพี้ยนไปได้นะฮะเพี้ยนไปได้โดยเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ในภาพถัดไปที่พี่น้องเห็นนะเป็น พื้นลมมรสุมล่าง 925 เฮกโตปาสคาล 600 เมตรไม่เกิน 1 กิโลนะเหนือระดับน้ำทะเล นะวันนี้ทุกท่านจะเห็นแนวไอโซบาร์ด้านบนไหลนะไหลเพิ่มลึกเข้าไปอีกนะโดยเส้นทึบฮะเส้นทึบพี่น้องเห็นไหมครับ 1,020 เลยทีเดียวนะเส้นหนาวนะแตะชายแดนท่าขี้เหล็กแม่สายนะ แล้วก็จะเห็น 1,018 ฮะไอโซบาร์ 1,018 พาดภาคเหนือและอีสานบนของไทยโดย 1,016 อยู่ที่ไหนครับพี่น้อง อยู่ที่ปากอ่าวไทยเลยนะครับอยู่ตรงจังหวัดสมุทรปราการเลยทีเดียวซึ่ง gradient gain เริ่มเย็นนะฮะ 1,014 ไปอยู่ที่ภาคใต้ตอนกลางเห็นไหมครับวันนี้ลงลึกจริงๆนะครับ โดยในเช้าวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันที่ 6 แนวไอโซบาร์หรือการเคลื่อนของความกดอากาศเท่ากันก็ยังคง คล้ายๆกับวันนี้ฮะแต่จะขยับขึ้นหรือถอยขึ้นไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะดูแล้วเป็นไงครับพี่น้อง เห็นแนวไอโซลีนเป็นแบบนี้ฮะหนาวแน่ๆใช่ไหมครับหนาวกว่าเมื่อวานแน่ๆแต่นะครับ แต่ มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ครับพี่น้อง ไม่ได้เยือกเย็นถึงใจอะไรเลยนะฮะกลับที่ พรุ่งนี้จะมีอุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำฮะสาเหตุจากอะไรก็ไม่ใช่ฮะ ก็ไม่ใช่จากอะไรที่ไหนละครับพี่น้องมันก็มาจากทรงลมหรือทิศทางการพัดของสายลมคู่ขนานที่ผมเล่าขานให้พี่น้องฟังอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเองนะฮะว่าเขามีอิทธิพลกับบ้านเรามากมายฮะมากกว่ามวลอากาศนะฮะ โดยทุกท่านดูทรงลมมรสุมในวันนี้เลยครับจะเห็นว่าลมนั้นไม่ได้พัดข้ามแนวไอโซบาร์แบบดิ่งหรือแบบตรงๆเสียแล้วนะฮะ โดยที่เขาพัดเป็นแนวขนานเส้นนะ ขนานเส้นคล้ายๆลมบนนะฮะทั้งที่ตัวเองพัดสูงก็ไม่เกิน1กิโลเมตรเลยแต่พัดขนานเส้นซะอย่างนั้นนะฮะ พัดขนานเส้นก็มาจากไหนฮะมาจากทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือเลาะทะเลจีนใต้ผ่านน้ำข้ามทะเลเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับผ่านพื้นน้ำผ่านพื้นทะเลดังนั้นมิกเซอร์ที่ผสมมากับเนื้อลมไม่ใช่โซดากับน้ำแข็งนะครับที่มากับลมก็จะเป็นไอทะเลความชื้นความร้อนฮะซึ่งความเย็นที่มาจาก center หรือมวลความเย็นด้านบนก็จะลดลงไปเป็นธรรมดานะฮะเพราะมันไม่ได้ผ่านพื้นดินป่าเขานั่นเองนะฮะ ดังนั้นแม้ว่าเส้นความกดเท่ากันที่มิลลิบาร์หรือเฮกโตปาสคาลระดับสูงๆจะไหลลงสู่พื้นที่ประเทศไทย ก็ยังคงทำให้ไม่หนาวเย็นตามเกณฑ์เส้นสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องในวันนี้พรุ่งนี้ เพราะอะไรครับเพราะสายลมหอบความร้อนชื้นเข้ามาผสมนั่นเองนะฮะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคอีสานภาคกลางและก็ภาคตะวันออก จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยที่ภาคเหนือและภาคอีสานบนนั้นยังเหลือความหนาวเย็นต่อเนื่องเพราะอะไรเหมือนกันฮะ ก็เพราะว่าสายลมอีกนั่นแหละครับพี่น้องทำให้เย็นได้ไม่เปลี่ยนแปลงฮะตามภาพเลยนะครับพี่น้องปาภาพที่เห็นเป็นพื้นลม500เฮกโตปาสคาล นั่นก็คือภาคเหนือนะฮะเขา ก็จะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกหรือคลื่นลมบน500เนี่ยฮะเป็นตัวช่วยนำลมเย็นด้านบนกดจมฮะเป็นแนวที่เขาเรียกว่าแนวคลื่นหลังนะฮะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าแนวลิดนะแนวลิดนะฮะย้อยลงมา พัดผ่านพื้นที่นิดนึงตามลูกศรสีเหลืองด้านบนเห็นไหมครับโดยที่พี่น้องดูแนวพัดของกระแสลมบนด้านล่างวันนี้ฮะตั้งแต่อ่าวไทยขึ้นไปฮะวันนี้มีโชพาวนะฮะส่วนหนึ่งพัดสาดขึ้นไปหน้าตาเฉยฮะพัดเสยนำเมฆฝนนะฮะจากอ่าวไทยเข้าไปตกเสริมในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนรวมถึง ทำให้มีฝนในภาคตะวันออกด้วยนะแบบนี้เห็นไหมครับสายลมนั้นลักษณะแบบนี้กทมและจังหวัดแถวแถวปากอ่าวไทยตัวกอมีฟ้าคลึ้มนะฮะอาจจะมีฝนได้แต่ผมว่าคงไม่ถึงนะฮะ คงไม่ถึงเพราะมีลมหนาวอยู่ข้างบนในขณะที่ภาคใต้วันนี้จะถูกปกคลุมด้วยสายลมมรสุมที่พัดจากด้านบนที่พัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงสาดเข้าไปทำแนว convergence หรือพัดสอบกับลมมรสุมอีกหนึ่งทิศทาง ในระดับเดียวกันนะฮะจากทางพื้นที่ด้านล่างบริเวณประเทศมาเลเซียส่งผลให้ เกิดร่องมรสุมกำลังแรงนะฮะพัดผ่านภาคใต้นะทั้งสองฟากเลยทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันซึ่งจะทำให้ภาคใต้วันนี้มีฝนเพิ่มนะฝนหนักถึงหนักมากในแนวลมบรรจบหนาๆเห็นไหมครับพี่น้อง แนวลมบรรจบกันหนาๆพี่น้องภาคใต้ก็ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันไว้ด้วยนะครับ ฮะตั้งแต่วันนี้ฮะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยสภาวะอากาศในวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่6พฤศจิกายนนั้นภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่6ต่ำสุดเฉลี่ยทั้งภาค 14-20 องศาต่ำสุดที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก 14 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าโดยในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่6ต่ำสุดเฉลี่ย 17 ถึง 22 องศาต่ำสุดอยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับวันนี้ วันพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอภูเรือเลย 17 องศาในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านนะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่6ลาวตอนบนอากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย 10 ถึง 16 องศาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่แขวงหัวพัน 10 องศา โดยลาวตอนกลางและตอนใต้นั้นอากาศเย็นนะฮะถึงหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย 14 ถึง 21 องศาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่เมืองเวียงทองแขวงบริคำไซนะฮะ 14 องศา โดยภาคกลางของไทยอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่โดยเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 6 พฤศจิกาอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 18 ถึง 25 องศาต่ำสุด ที่อำเภอทองผาภูมินะครับ 18 องศาเซลเซียส โดยเมืองหลวงหรือกทมของไทยนะฮะเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 6 อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นบางพื้นที่ในตอนเช้าโดยเช้าวันที่ 6 อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 21 ถึง 24 องศาต่ำสุดที่อำเภอสอยดาว จันทบุรี 21 องศา และจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่รอบอ่าวไทยจากแนวลมบนในบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองนะฮะและที่จะตกมากๆหน่อยก็อาจจะเป็นจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดได้ครับพี่น้องสำหรับภาคใต้ฮะใต้บนอากาศเย็นบางพื้นที่ในตอนเช้าโดยพรุ่งนี้วันที่ 6 อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดทั้งภาคนะ 21-25 องศาต่ำสุดอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรี 21 องศาและวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่โดยจะมีฝนหนักได้ใน 3 จังหวัดนี้ครับพี่น้องประจวบคีรีขันธ์ด้านล่างนะประจวบด้านล่างก็ตั้งแต่น่าจะทับสแกลงไปบางสะพานบางสะพานน้อยนะฮะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ชุมพรสุราษฎร์ธานีมีฝนปานกลางขึ้นไปได้เหมือนกันทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสคลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรสวัสดีครับ